เทคนิคการด่าคนภาค 4 ครับ หลังจากที่พูดไปแล้วถึงเรื่องเทคนิคของฝ่ายที่ไปด่าเขา ครั้งนี้จะพูดถึงเรื่องเทคนิคของฝ่ายที่รับการด่าบ้างนะครับผม คือว่าฝ่ายที่รับการด่านะครับผม เวลาที่เราโดนใครเขาด่านะฮะ เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ย เราต้องมีการปรับปรุง ทัศนคติของเรานะฮะ ที่สำคัญมากๆ อันหนึ่งคือ จงเป็นผู้โหยหาคำด่า เอ๊ะ ยังไง คืองี้ฮะ ดังที่ผมเคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับว่า ที่มีฝ่ายฝ่ายหนึ่งฮะ ในบริษัทเป็นฝ่ายที่เขาโหยหาคำด่านะ นั่นคือฝ่ายวิจัยและพัฒนานะฮะ คือเขาต้องการ feedback จากลูกค้าที่เป็นคำตำหนิ ลูกค้าด่า ราวกับของมีค่านะฮะ เหมือนกับทรัพยากรเลย เพื่อจะเอามาเป็นข้อมูลในการออกแบบ สินค้าตัวใหม่ที่ดีกว่าเดิม หากเรามีจิตใจที่ใฝ่การพัฒนานะผม เราจะโหยหาคำด่า นี่ อันที่แรกนะครับผม สองนะครับผม คือเราจะต้อง เรียกว่า อย่าไปพยายาม อย่าไปเผลอเจ็บกับคำด่า เวลามีคนที่ด่ามาเนี่ย เราก็ กรองเอาเฉพาะข้อมูลที่มีประโยชน์ใช่ไหม ส่วนที่มันต้องการทำให้เราเจ็บใจนะผม อันนั้นก็ต้องปล่อยผ่านโยนทิ้งไป ซึ่งตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ต้องใช้วิธีการฝึกฝนจิตใจนะผม แล้วก็ไปหา โดยการที่อาจต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจนะ ในทางพุทธก็คือพระ <laughs> นะครับผม หรือว่าฆราวาสบางคนที่มีความสามารถ ถ้าเกิดของทางมุสลิม หรือว่าของทางคริสต์ก็จะมีทั้งอิหม่าม แล้วก็บาทหลวง หรือว่า ครูสอนศาสนาบางคนที่เก่งๆหน่อย ก็จะโอเคนะครับผม ทีนี้ปัญหาที่น่ากังวลคือ ทีนี้ปัญหาต่อมาคือ ดังนั้นพอรู้งี้เนี่ย หากเป็นไปได้ เราก็ต้องพยายามหาเจ้านายนะ ที่มีความสามารถในการตำหนิอย่างสร้างสรรค์ แน่ แล้วก็ มี ควรจะหลีกหนีเจ้านายที่ตำหนิด้วยอารมณ์แบบ เรียกลูกน้องมาคุยไม่ได้ให้ข้อมูลเท่าไหร่นะฮะ เน้นระบายอารมณ์มากกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งในชีวิตจริงนะผม เราจะหาคนที่ perfect เนี่ยมันมาหาได้ยากใช่ไหม เจ้านาย เอา ถ้าขอแค่ว่าเจ้านายคนนี้มีการตำหนิอย่างสร้างสรรค์เยอะๆ และอาจจะมีเผลอใช้อารมณ์บ้างนิดหน่อย อันนี้ก็พอทนนะฮะ แต่หาเจ้านายที่แบบว่ามี เรียกว่าตำหนิด้วยอารมณ์เยอะมากๆ แล้วก็มีตำหนิอย่างสร้างสรรค์น้อยๆ อันนี้ก็ต้องควรหลีกหนีใช่ไหมครับ แต่ว่ามีแต่อีกแล้ว <laughs> คือปัญหาอีกปัญหาที่สำคัญมากคือการประเมิน ว่าเจ้านายนั้นน่ะเขาตำหนิอย่างสร้างสรรค์เยอะขนาดไหน หรือเป็นคนตำหนิด้วยอารมณ์มากแค่ไหนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่พลาดกันได้ในคนส่วนใหญ่นะ คือคนบางประเภทนะครับผม เช่นตัวผมในอดีตเนี่ย เคยมีปัญหาครับผมเป็นคนที่เรียกว่า รับฟังข้อมูลแง่ลบของตัวเองไม่ได้เลย ใครเขาต่อให้เขาเอาแง่ลบมาพูดให้ฟังดีๆนะไม่ได้คิดจะด่าคิดจะให้ปรับปรุง หวังให้เราปรับปรุงตัวเองหวังจะเอาให้เป็นข้อมูลให้เราในการพัฒนาตัวเองเนี่ย โกรธหมดมองว่าโอ้เป็นคนที่ ใช้ไม่ได้เป็นคนที่ ใช้อารมณ์เป็นคนที่พูดจาไม่ดี รับฟังแต่คนที่พูดจาชมเราเท่านั้นโอ้โห อันนี้ก็จะลำบากนี่คือซึ่งยากมากที่เราจะรู้ใจตัวเองนะผม การฝึกฝนปฏิบัติเพื่อรู้ใจตัวเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญนะเพื่อเราจะได้ วิธีเรียกว่าตัดสินใจในการ ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ประมาณนี้นะ ไอ้ที่มันยากกว่าเดิมคือคนที่ เหมือนคนเรียกว่าเป็นคนที่ รับคำวิจารณ์ ได้บางอย่าง และทนคำวิจารณ์แง่ลบบางอย่างไม่ได้ เช่นที่ผมรู้จักก็คือว่า มีศิลปินนะครับผมเป็นนักออกแบบ โลโก้มั้งนักออกแบบประมาณนี้ฮะ คือเขา ทนคำวิจารณ์บางอย่างได้เช่นมีครั้งหนึ่งเขามาสายนะฮะ แต่งตัวไม่เรียบร้อยเขาก็ขอโทษก็มีคนตำหนิว่าเอ้ยคุณมาสายนะมาให้เร็วหน่อยประมาณนี้เขาก็ยอมรับปรับปรุงตัวไปได้ แต่เวลามีคนตำหนิ เรื่องงานของเขาเนี่ยเช่นบอกเอ้ย นี่คุณลูกค้ารายนี้เนี่ยเขาไม่ชอบลายเส้นแบบนี้นะคือของคุณมันก็สวยแหละแต่ว่าลูกค้ารายนี้คุณปรับหน่อยได้ไหมเขาชอบอีกแบบ เป็นอีกแบบนึงอะไรประมาณนี้ ปรากฏว่าเขา ฟังไม่ได้เลยอะไรกัน งานของผมนะลายเส้นผมเนี่ยดีอยู่แล้วคนชอบเยอะแยะลูกค้าคนนี้มาใช้ไม่ได้มันตามไม่ถึงเอง ผมไม่เปลี่ยนอะไรมาเนี้ยคือกลายเป็นว่าเป็นแนวแบบว่ามีความ fix mindset หรือว่า มีความยึดมั่นว่าตัวเองเนี่ย ถูกต้องในเรื่องของงานสูงมากแต่เรื่องอื่นเนี่ยยอมรับได้มันก็ กลายเป็นคนที่เรียกว่า ยากนะผมในการจะพัฒนา นะ เขามีความเชื่อว่าเนี่ยผมเป็นคนยอมรับคำตำหนิได้ไม่มีคนด่าผมมาสายผมก็รับได้นะประมาณนี้ อันนี้ก็ต้องระวังดีๆครับผมฉะนั้นการ ฝึกฝนดูจิตดูใจตัวเองจึงเป็นเรื่องสำคัญนะเราต้องบางทีต้องไปหาคนอื่น มาคอย feedback คอยปรึกษากันด้วยนะ แต่ว่าการโดนด่ามันก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องเลวร้ายเสมอไปใช่ไหม อย่างที่ผมบอกไงพระอรหันต์จะคัดเลือกบุคคลที่คู่ควรมาแล้วก็มาฝึกให้โดยการอาจจะมีการตำหนิใช่ไหมฮะ เพื่อฝึกฝนตัวเองเช่นเดียวกันนะครับผมในบริษัท บางบริษัทเนี่ยนะครับผม เขาจะเลือกลูกน้องที่ตำหนิเนี่ยก็คือลูกน้องที่แบบมีความอดทนขยันเนี่ยมา พูดข้อเสียตำหนิเคี่ยวเข็ญให้ลูกน้องคนเนี้ยปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไป แต่หากลูกน้องคนไหนที่แบบว่า ดูแล้วใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรือว่ายังเรียกว่าคงเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วพัฒนาไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะปล่อยไป คือบางทีอาจจะมาทำงานได้นะแต่ว่าตำแหน่งอาจจะคงจะเลื่อนไม่ได้ ดีไม่ดีนะอาจจะหาทางเอาออกภายหลัง นะครับผมฉะนั้น จึงมีเรียกว่า ผู้บริหารบางคนนะมีคำกล่าวไว้เลยว่า วันไหนไม่โดนด่าวันนั้นเป็นวันอัปมงคลนี่เพราะเหตุนี้เองนะฮะ ฉะนั้นนะฮะ คุณควรที่จะ ใฝ่หา บุคคลที่ ด่าคนเป็น ไปอยู่ใกล้เขา และทำตัวคู่ควรที่เขาจะด่า นี่คือ Be No One ครับมันสำคัญที่จะรู้ว่าตัวเราของเราไม่มีอยู่จริง หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Be No One กดไลค์เพจ Facebook V และ Be No One และล่าสุด กดติดตามนะฮะ Be No One มี TikTok นะครับผมไปดูกันได้นะครับขอบคุณครับ